ได้ทั้งสาระความสนุกและสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน นักแสดงหนุ่มสุดฮอตเจมีไนน์นรวิชญ์และศิลปินเสียงอบอุ่นกบทรงสิทธิ์ เป็นตัวแทน2เจเนเรชั่นเข้าร่วมงานแถลงข่าวครั้งที่ 2 และกิจกรรมภาคประชาชนครั้งที่ 1 การประชุมวิชาการร่วมคณะแพทยศาสตร์ 4 สถาบัน พ.ศ. 2568 ระหว่างคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภายใต้หัวข้อ JMCS 2025 Harmony in Health Innovation for Sustainable Medicine เพื่อร่วมฉลองวาระครบรอบ 125 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดพื้นที่ให้ประชาชนทุกช่วงวัย มีส่วนร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพของตนเองและชุมชน เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา ณ ลานอีเดน ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
โอ้ดีเลยครับผมรู้สึกว่าเป็นงานรูปแบบใหม่ๆดีไม่เคยมาทำงานเกี่ยวกับการแพทย์อย่างงี้ครับผมใช่ก็เปิดโลกครับผมแต่ก็ดีใจเพราะว่าผมเองก็เคยอยากจะเรียนทางด้านการแพทย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้มาทำงานอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออส่งเสริมเรื่องการรักสุขภาพแล้วก็การแพทย์ของไทยดีครับผมผมให้สุขภาพเป็นที่หนึ่งตลอดอยู่แล้วครับผมเพราะว่า สุขภาพสำคัญมากๆแล้วก็ด้วยความที่เราทำงานทุกๆวันด้วยเรียนด้วย แล้วก็ทำธุรกิจด้วยทำอะไรเยอะแยะมากมายครับผมก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีไม่งั้นก็วันต่อไปก็ไม่มีแรงที่ไปทำอย่างอื่นเลยครับผม คือผมอะเป็นอะไรก็เข้าโรงพยาบาลเพราะว่ารู้สึกว่าเออเชื่อมั่นได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือปกติตอนแรกๆอะตอนที่ผมไม่ได้ทำงานวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเลือกกินยาที่เราก็ปกติก็กินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าไปโรงพยาบาลก็มั่นใจกว่าแน่ใจกว่าด้วยแล้วก็หายเร็วกว่าด้วยเพราะว่าบางทีเราต้องทำงานวันพรุ่งนี้เลยก็ไปฉีดยาเลยอะไรอย่างเงี้ยให้หายเลย ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเรื่องสุขภาพของตัวเองนะครับผมไม่มีใครรักษาสุขภาพตัวเองได้ดีเท่าคุณเองนะครับก็รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับผมแล้วก็ ถ้าไม่ไหวจริงๆถ้าป่วยจริงๆก็นี่แหละครับผม ที่นี่เลยเยอะแยะมากมาย โรงพยาบาลจุฬารามาศิริราชธรรมศาสตร์นะครับผมเยอะแยะมากๆก็ ตอนนี้เขาร่วมมือกันแล้วก็ออกไป ในที่ต่างๆที่เรียกว่าอะไรเข้าถึงการแพทย์ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตรวจสุขภาพได้ไปฉีดวัคซีนได้ไปเจาะเลือดหานู่นนี่ว่าเป็นโรคอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
ดีครับดีครับได้เจอคุณหมอเยอะแยะ แล้วก็มีหลาย ๆ บูธที่ออกทำกิจกรรมให้เรามาดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วก็โดยเฉพาะ อายุขนาดนี้แล้วด้วยวัยขนาดนี้แล้วด้วยมันก็ต้องคงต้องดูแลเป็นพิเศษนิดหนึ่งตอนนี้ทุกคนชะล่าใจว่าโควิดมันเบานะฮะแต่จริง ๆ แล้วต้องใส่ใจให้กับผู้ใหญ่อายุ80 70 ขึ้นไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัว คืออย่าชะล่าใจว่า เป็นหวัดเฉยๆ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นหวัดเฉยๆ ถ้ามีอาการแล้วรีบตรวจเลย ATK เดี๋ยวนี้ก็ 30 กว่าบาท ถูกมาก ก็คือเราชะล่าใจนั่นเองนะฮะ พอเป็นแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่เวลาเป็นแล้วจะหนักก็เชื้อมันจะเข้าปอดได้อย่างเร็ว แล้วก็ไปถึงอวัยวะอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นตรวจตั้งแต่วันแรกที่เป็นเลย พอรู้ว่าเป็นเนี่ยก็จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ก็จะป้องกันทั้งปอดทั้งหัวใจทั้งต่างๆนานาของผู้หลักผู้ใหญ่ของเราได้ ตอนนี้โอเคแล้วฮะ ก็คือวันแรกนี่คือ ICU เลย แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจเลยหมดสติเลยอะฮะ แต่ว่าก็ตอนหลังก็ออกมาแล้วก็ มีเชื้อเข้าปอดอะไรทำนองนี้ แล้วก็ ลามไปถึงหัวใจ แล้วก็ท่าน 84 แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วฮะ แต่ว่าก็ ถ้าเทียบตั้งแต่ก่อนเข้า ก่อนเป็นโควิดกับหลังเป็นโควิด แล้วมันต่างกันแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าชะล่าใจนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของคนสูงอายุนะฮะ แล้วก็เวลาเป็นอะไรนิดนึงก็จะหนักกว่าพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูแลกันไปเต็มที่ครับ